ดับเบิลยู เอส ดี เพื่อเดินโอเค อุ้ยเดี๋ยวเรามีลูกศรอ๋อไม่ใช่ก็นึกว่าลูกศรบอกทาง เอาเมื่อเขาให้อ่านไปพังซะแล้ว <laughs> แล้วมันขาดอย่างนี้เลยเฮ้ยแล้วจะอ่านยังไงเนี่ย
สวัสดีเจ้าลูกนกขอโทษด้วยนะที่ตีหัวนายนะ แต่ว่าฉันต้องการดวงวิญญาณลูกนั้น
พอค้นพบเส้นอะไร
อุ้ยนี่ไงคันโยกประตูตรงนี้ก็จะเปิดแน่นอน ว้าวยิงยิงเฮ้ยถ้าเราใช้ธนูไฟมันจะเป็นไงวะ ธนูไฟ อุ้ย แดงขึ้นป่าวะ เดี๋ยวแล้วนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าไปหวดก่อนเลยละกันหวดก่อนเลยอะไรวะเนี่ย <laughs> อุ้ย กลับเก็บไปก่อนหนึ่งฮิตเฮ้ยเฮ้ยมาไล่หวดมาไล่ทุบมาไล่ทุบ มาตีฟรีปะเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบไงวะเนี่ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกำลังไปยิงเข้าไปก่อนนี่ไงตัวเริ่มลาวแล้วอย่านะอย่านะรอบนี้มาไกลมากอ้า ตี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 เนี่ยเราหมุนไปตามนี้ได้นะ อุ้ยนี่ก็ตีปีเนี่ยโอ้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 อย่าอย่า ตีตีตี เจ็บไปดิเจ็บแสบเจ็บแสบ โอ้โดนโดนทิศนึงเฉยเลยเรียบร้อย เอานี่ใครอยู่วะเนี่ย จุดไฟข้างบนนี้ครับ ไป จุดทำไมอะ อะไรวะเนี่ย <laughs> โอเค ไปนั่งกระเช้า ใส่กระเช้าอยู่ไหนอะ ไปไงอะ ขอขึ้นกระเช้าหน่อยครับโอเคลงมานี่เลยเหรอ อ๋อขึ้นนี่ โอเค ไปกระเช้าต่อ <laughs> กระเช้าเป็นแบบแมนนวล มันลื่นนะมันลื่นตะไคร่มันขึ้นแล้วไอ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 เอาดิมาดิมาดิขอตีฟรีเอ้ยตัวนี้เหมือนจะง่ายเอา ตีเพลินไปหน่อยมุ่งหน้าสู่ทางทิศตะวันตกนะต้องไปทางทิศตะวันตกโอเคทิศตะวันตก ตะวันตกนี่มันซ้ายหรือขวาวะปีนบันไดใหม่อีกรอบหนึ่งทำไมไม่บิน แล้วได้เจอศาลเจ้าของพวกเราระหว่างการเดินทางบ้างไหมล่ะ โอ้นี่เป็นศาลเจ้าของพวกเขาเหรอ แอบเก็บเจมมาแล้วนะแล้วพวกเขาก็มีเรื่องราวที่ยอดเยี่ยมเดี๋ยวแหละ แล้วพวกเขาก็มีเรื่องยาวเดี๋ยว แล้วพวกเขาก็มีเรื่องราวที่รอดเบื่อลิ้นกูเป็นอะไรเนี่ยเมดโอ้โหมันอยู่ข้างบนนี่ โอ้โหจะตีกันก็ตีไม่โดนแม่งลื่นชิบหายเลย <laughs> โคตรลื่นโอ้ย โอ้ยตัวนู้นก็เคลียร์ไม่ได้โอ้โหตรงนี้ก็เรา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 เต็มไปหมดเลยวะเนี่ย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก็จะหมดโอ้เรียบร้อย เมื่อกี้เราไปทางไหนนะ เอ้าไม่ใช่ อ่ะ ไปฮิวก่อนแล้วกัน ลบหนึ่งก็ฮิวดิ มา โอ้โหจะฮิวทำไมวะเนี่ย โอเค จะหวดก็หวดเลยเพื่อนกูไปก่อนละ ทางขวาเหรอวะ เอาเรียบร้อยเคลียร์ไปหนึ่ง นู่นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลงนี่ แล้วก็นี่ไง ทางนี้แหละ เอ้าชิบหายแล้ววนกลับมาที่เดิม โอ้โห ถามจริง หลบไงอะ เนี่ยมันหลบไงวะท่านี้ชิบหายแล้วโอ้โหสู้เป็นชั่วโมงแน่นอนสู้เป็นชั่วโมงแน่ หุ้ย ม้วนสวนทำไมม้วนสวนไม่ได้วะเฮ้ยกูมอบเลยได้ปะวะ หุ้ยทำไมวะไม่เข้าใจเลยอ่ะ เฮ้ย อ้าวกูเริ่มไม่ไหวแล้วไอ้ตัด โอเค ลงตีตีตีโอ้ fuck อีกทีนึงวะอีกทีนึงวะ มันไม่กิ้งแล้วโอเคตอนนี้ไม่กิ้ง อ่ะโอ้ fuck that shit motherfucker โมโหแล้วดิ เอาได้สู้กับเกโคถามจริง โอ้โหเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราเป็นพวกเดียวกันไม่ใช่เหรออู้อู้เราเป็นพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอตอนแรกเรายัง เรายังนับเป็นพวกเดียวกันอยู่เลยนะแม่งเอ้ยระหว่างที่มันข้างอยู่นี่แหละ นี่แหละช่วงเวลาของเราเดี๋ยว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 ทำไมเยอะขนาดนี้วะถอยก่อนโอ้โหใช้ท่าโซ่แล้วมันตีลำบากไม่สามารถตีได้เลยในในช่วงนี้แม่งเอ้ยเอาไฟไปอีกเอาไฟไปเดี๋ยวตีพวกนี้ก่อนตีตีเอ้ย หลบนกนกโอ้โอ้อะไรเต็มไปหมดเลยไม่ไม่รู้เราให้จอไปเนี่ย ระเบิดไปใกล้แล้ว สวยงาม สวัสดีครับอย่านะอย่าอย่า อย่ากูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วอย่าอย่า อย่า กระโดดทำอะไรอ่ะ อย่าอย่าอีกเหรอถามจริงถามจริง ถามจริง ไปโอ้โหถามจริง โอ้ กระโดดที แล้วก็เราก็ชาร์จบอล เอาไป เย่ ล้ม ที่เห็นบนพื้นนั่นไม่ใช่เลือดมันนะเลือดเรา เอาดับเลย Death's Door โอเคครับ Death's Door ก็จบลงเพียงเท่านี้ เกมหน้าจะพาไปเล่นเกมอะไรก็ฝากติดตามรับชมด้วยครับ จิบน้ำบ่อยๆนะครับ เจอกันใหม่เกมหน้าครับ